LISA BLACKPINK ทำลายสถิติของตัวเองอีกครั้ง หลังจากไม่โพสต์ IG นานถึง 19 วัน กราบสวัสดีผู้ชมทุกท่านด้วยนะครับผมต้อนรับด้วยกันนะฮะ เข้าสู่กระทู้เด็ดด้วยนะครับ ล่าสุดลิซ่าก็แสดงความยิ่งใหญ่ของเธออีกครั้ง กับการทำลายสถิติของตัวเอง ที่ปล่อยให้ IG ยอดฟอล 54 ล้าน user ต้องล้างถึง 19 วัน โดยโพสต์ล่าสุดของลิซ่าเห็นแค่มือกับคอ วันที่ 3 มิถุนายนจนถึงปัจจุบัน 19 วัน โดยสถิติก่อนหน้าอยู่ที่ 18 วัน บิงต่างดีใจจนร้องไห้พร้อมกับตะโกนว่าลูกสาวตัวอยู่ไหน <laughs> ไปดูด้านฝั่งความคิดเห็นบ้างละกันนะครับผม ความเห็นที่1นะฮะได้ตอบกลับว่า ใจเย็นๆ ปกติก็โพสต์ไม่ค่อยบ่อยอยู่แล้ว ขายของเป็นหลัก แต่ก็ยังมีคลิป 5L มาบ้าง เอาจริงลิสค่อนข้างระวังตัวสิ่งใน IG ส่วนตัวมากกว่า คงเพราะสังคมเน็ตไทยมันดราม่าง่ายมาก แต่ตอนนี้น่าจะยุ่งมากจริงๆ จนน่าห่วงว่าได้นอนบ้างหรือเปล่า เพราะน้องไม่โพสต์อะไรมาหลายวันแล้ว โซโล่นะเราอยากให้ปล่อยในเวลาที่เหมาะสม ไม่ต้องเร่งรีบจนเกินไป ความเห็นที่ 2 นะครับผม ปีที่แล้วเนี่ยผมเคยทำ challenge ตัวเอง โดยการไม่โพสต์ Facebook เป็นเวลา 1 ปีกำลังทำอยู่ดีๆ โควิดมาซะงั้น แต่ก็ยังโชคดีที่ยังทำสำเร็จ จะว่าไปน้องก็ missed call แม่ๆบน IG ทั้งสองรอบ หรือ IG น้องผิดปกติโพสต์ไม่ยอมขึ้น หรือเพราะเปลี่ยนสีผมทำเล็บใหม่ไว้เซอร์ไพรส์แม่ๆที่เดียว อันนี้ก็ยากจะคาดเดา คนอย่างตาเล็กซ์ดูรอบเดียวก็เต้นตามได้แล้ว ถ้าไปนานขนาดนี้นะ ไม่ได้มีเพลงเดียวหรอกครับแม่ๆเร่งรีบขนาดนี้ จะเอาให้เสร็จก่อนวันที่ 1 หรือเปล่า คาดเดาเล่นๆครับ ก็เป็นยังไงกันบ้างล่ะครับผมกับหัวข้อเรื่องในวันนี้นะฮะ เพื่อนๆมีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างล่ะครับ สามารถแสดงความคิดเห็นได้นะฮะที่ใต้คลิปเลยนะครับผม คลิปหน้าอยากให้พูดถึงเรื่องอะไรก็สามารถคอมเมนต์บอกกันได้ที่ใต้คลิปเช่นกันนะครับ แล้วก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe ไว้ด้วยนะฮะ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอลาไปก่อนแล้ว สวัสดีครับ